โอ,อกาสนี้บรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายได้พากันนมัสการพระราตนตรัยแล้วตอนนี้ไปให้รวบรวมกำลังใจให้อยู่ในเขตของกุศลเปอนดับแรกตั้งใจฟังเสียงขณะที่ได้ยินเสียงชัดตูวเรื่อง ทุกอย่างทุกถ้อยคาอย่างนี้ที่ว่าจิตเป็นสมาธิก็คำว่าสมาธิแตลวตั้งใจว่าเฉพาะเหตุใจหุ่หนึ่งนี่เราตั้งใจฟังเสียงเมื่อฟังแล้วจะคิดตามเป็นตัวปัญญาวันนี้ก็จะพูดต่อเส้นทางสายเข้าสู่พระนิพพาน ปมื่อวานนี้ได้กล่าวแล้วตาม,รตพ,ม,รม,มาพระพุทธ์ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าว่าอาทิตส,สิขาเป็นกำลังของพระโสดาะ,ะส萨คธ,ธาคาิอาทิจิตสิขาเป็นกำลังของพระอนาคามีอาทิปัญญาสิขาเป็นกำลังของพระอนาคตกล นี่ถ้าเราเข้าใจรวบรัดในการปฏิบัติกรรมฐานเราก็จะมีกำลังใจเข้าถึงมรรคถึงผลได้โดยง่ายแต่ทั้งนี้ก็ต้องเว้นไว้แต่ว่าเว้นจากปริโและติริชานคาถาจงจำไว้ว่าอารมณ์ใดที่ประกอบปด้วยความรัก ประกอบไปวยความโลภประกอบไปวยความโกรธประกอบไปวยความหลงอันนั้นพระพุทธเจ้ากล่าวว่าเป็นอารมณ์ของติริชานคำว่าติระชันก็หมายความว่าไปขวางนิระชนนี่เขาแปลว่าไปขวางขวางคือมันขวางจากทางดีมันไม่ตรงดีเพราะว่าอาการอย่างนั้นจะอาการของติระชาน ใจคิดเป็นใจคนดิเริชานวาจากล่าวเป็นจิตรกชานในคาถาเป็นวาจาของดิเรกชานาการทำแปลกายคนดิเดรกชานใช้ไม่ได้เพราะพระพุทธเจ้าไม่มีความประสงค์ฉะนั้นอาการคนดิเรกฉานทั้งหมดอันนี้จะเกิดจากการจิดทางกิจคนดีทาง,งวาจาคนดีทางใจคนดีจงอย่ามีในสานักของเรา จงระมัดระวังกำลังใจเป็นสำคัญอย่าเอาอารมณ์ของเดือจฉานเข้ามาใช้ในจิตแล้วก็จงอย่าไปเพ่งเล็งบุคคลอืน่นว่าจงอย่าสนใจกับอารมณ์ของคนอืน่นจงอย่าสนใจกับจริยาของบุคคลอืน่นพยายามปรับปรุงใจตนเองเป็นสำคัญ และให้ทรงทมบริหารสีมีอิทิบาทสีฟังแล้วก็ต้องจำจำแล้วก็ลงไปพุทปฏิบัติจงจำไว้ถ้าจำไม่ได้ก็จงรู้ตัวว่าเลวเกินไปคนเลว็วก็ไม่เร็วกว่าคนเรเรียกว่าสัตว์นายวายูคิ ตอนนี้ไปให้ทุกคนควบคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าเข้าไปยุ่งกับคนอื่นทุกคนที่เข้ามาในสนักควรจะปฏิบัติอยู่ในความดีเราคุมตัวเองเป็นสำคัญอย่าทำกิดเสียอย่าทำวาจาเสียอย่าทำใจเสียถ้าอยากจะเสียไปเสียที่อื่น อย่ามาเสียที่นีก็อะไรเพราะว่าเราสอนเพื่อความอยู่เป็นสุขเราปฏิบัติเพื่อความอยู่เป็นสุขความเป็นสุขเกิดจากอะไรหนึ่งอาทิสินสิขามีศินเป็นปกติคนที่เขามีลินีเขาไม่สร้างความยุ่งให้เกิดกับบุคคลอื่นเพราะว่าเขามองหาความเลวของตัวเป็นสาคัญ ถ้าจิตของเราดีแล้วก็มันไม่อยู่กายเนก็ไม่ดีก็มากายก็ดีวาจายก็ดีถ้าจิตของเราเลววาจาก็เลวกายก็เลวนี่ทุกคนจองสมนึกตัวไว้อย่าให้มีอะไรเกิดขึ้นเป็นการติดระเบียบตามพระพุทธศาสนาและตามระเบียบทีไนยเราควบคุมสิลสิ่งของเรามีเท่าไหร่ ทำแหว่ไม่ครบธรรมะมีเท่าไรที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอนปฏิบัติไม่ครบอารมณ์สมถะมีสี่สิปฏิบัติให้ไม่ครบอารมณ์มีปัจจานายานมีเท่าไรปฏิบัติให้ครบถ้าพยายามคิดประพฤติปฏิบัติอยู่อย่างนี้มันก็ไม่มีเวลาที่จะไปยุ่งกับคนอื่น ถ้าเราดีเสร็จแล้วก็ไม่สร้างความยุ่งยากความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นอันนี้ไอ้การที่ไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่บุคคลอื่นก็ชื่อว่าไม่สร้างความเดือดร้อนให้แก่ตนเองคนอื่นเขามีอารมณ์เป็นสุขเราก็มีอารมณ์เป็นสุขถ้าเราทําคนอื่นเขามีอารมณ์ร่ารรอนเราก็จะรับอารมณ์ร่ารรอนเช่นเดียวกัน เพื่อพทธเจ้าก,กล่าวว่าภูชาลพติภูชังวัน,นโกพฏิวันธนังผู้บูชายมไดยาการบูชาตอบผู้ว่ายมได้ย่ยาวไหวตอบถ้าเรามีโรมีหารสีที่อย่างเดียวมันจะมีเรื่องอะไรเกิดขึ้นความเร้อนร้อนก็ไม่เกิดขึ้นมีขอทุกท่านจง,ยงพยายามควบคุมกำลังใจเพื่อปฏิบัติให้ถูกแบบ เพราะสถานนี้เป็นพุทธเขตคือเป็นเขตของรพร <c oughs> ะพุทธเจ้าพระพุทธเจ้าย่อมมาเลี้ยงคนชั่วพระพุทธเจ้าทรงยกย่องแต่คนดีนี่ใครหักปักใครหักเป็นจริยาของพระพุทธเจ้าใครดีก็ยกย่องสรรเสริญความดีเป็นส่วนของความดีใครผิดพระพุทธเจ้าลงโทษ อย่าความดีเข้ามาบวกถือว่าทําความดีถ้าทําความชั่วไม่มีโทษอันนี้ไม่ได้ไม่คนละเรื่องนี่เป็นการควบคุมกําลังใจของอะไรเข้าถึงเพระโสดาปฏิผลอารมแห่งเพรโสดาปฏิผลเนี่ความจริงมันเป็นหญ้าปากคอกแล้วพูดง่ายๆก็เป็นของเด็กเล่นสําหรับผู้ใหญ่ เราบวชถึงเข้ามาแล้วเวลาน,านานพอสมควรทำไมไม่รักษาอารมณ์นี้ให้ได้มีพูดสำหรับคนชั่วสำหรับที่ท่านมีอารมณ์ดีก็มีมากที่รู้ว่าอารมณ์ชั่วก็เพราะว่าปากชั่วจริยาเกิดทางกายชั่วมันมาจากใจชั่วให้รู้ตัวความชั่วของตัวไว นี่เราจะปราบความชั่วของเรา,รา,าอะไรก็ทรงคงมีหางสีไว้เป็นสำคัญถ้ามีรงมีหางสีแล้วหาชั่วไม่ได้สิ่งก็บริสุทธิ์นี่คือโสดาบันเานบอกว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้ามีความเคารพในพระธรรมมีความเคารพในพระสงฆ์คำที่จะเคารพจริงๆหือการที่จะเคารพจริงๆก็คือทรงสินให้บริสุทธิ์ ไม่ทำกายสุจริตวจีสุจริตมันโลสุจริตให้เกิดขึ้นทรงกายสุจริตทรงวจีสุจริตทรงมันโลสุจริตให้เกิดขึ้นนี่เป็นใจยาของครูบาหรือของพระสำหรับพระเนยมีศีลมากอยู่แล้วก็ไม่ควรจะเร็วถ้าเร็วแล้วก็มันก็ไปเรียบเทียบกับสติฉานสู้สติฉานไม่ได้ ตามที่พูดแล้วเมื่อคืนนี้ตอนนี้เมื่อคืนอธิบายกันมาแล้วว่าอาการของพระโสด,ดาบันก็มีกายคารุตในพระพุทธธรรมประสงค์และมีสินห้าเป็นบริสุทธิ์ก็มีอาิศินและสิกขาเป็นสําคัญเป็นปัจจัยของพระโสด,ดา,าสิขาข้าเมื่อพูดกันตอนนั้นแล้วก็ปลารลตุบอกว่าราการปฏิบัติอย่างน,นี้ไม่ต้องสนใจเรื่องจริต จริตมันจะเป็นยังไงก็ช่างเราสนใจอยู่อย่างเดียวว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าในวาธรทำประสงค์มีเสียงบริสุทธิ์มีพระนิพพา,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 านเป็นอารมณ์แล้วก็มีมรณามรรติจมาฐานเป็นอารมณ์นึกถึงความตายไว้บนปกติว่าตายแล้วเราจะไม่ยอมไปในที่ชั่ว นี่ถ้าเราจะตายให้มันดีถ้าเวลานี้มันก็ต้องมีใจดีมีวาจาดีมีกายดีถ้าเพราาเรามีกายชั่ววาจาชั่วใจช,ชั่วตายแล้วมันก็ชั่วนี่พระโสดาบันคงกําลังใจให้ทรงอยู่ในความดีเท่านั้น ยังไม่สามารถจะตัดความโลภได้ยังไม่สามารถจะตัดความรักได้ยังไม่สามารถจะตัดความโกรธได้ยังไม่สามารถจะตัดความหลงได้แต่สิ่งทัาญญา้งสิบราการนี้ยับยั่งอยู่ในขอบเขตของสิ่งมีวงแคบเขา้ามาตอนนี้เลือคืนนี้เราพูดกันถึงอาการที่จะทรงพระโสดาบนันตอนนี้ถ้าใครขายขงังมาถาม ถามหรือไม่ถามเราก็สร้างความเข้าใจของเราเองเขาถามว่าพระสูด,ดาบันเนี่ยไม่ต้องทรงสมาธิหรือ,อยังไงท,ทําไมจึงไม่ได้พูดถึงสมาธิกันบ้างเป็นอะไรว่าพระสูด,ดาบันไม่ต้องหาสมาธิจิตหรือคนอื่นเขาถามหรือท่านจะถามก็ตามใจรหรือเขาไม่ถามก็ได้ก็เตรียมแก้กระจตัวเองเขาไว ก็จึงตอบเขาบอกว่าคนที่นึกถึงพระพุทธเจ้าคุณความดีของพระพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ขาดารมณ์ของจิตอันนี้เป็นการเจริญพระกรรมฐานเป็นผู้ทานทุติกรรมฐานกรารบคุณความดีเขามาทำปฏิบัติตามธรรมคำสั่งสอนที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเป็นปกติไม่ลืมความดี ในพระธรรมที่พระพุทธจเจ้าทรงสอนแล้วอันนี้เป็นธรรมานุสติจรรมฐานเรานึกถึงคุณความดีของพระอริยสงฆ์ที่ปฏิบัติตามพระพุทธเจ้ทาทรงสาวสอนจนได้บรรลุมรรคผลเราก็แสวงหาความดีตามนั้นตามท่านปฏิบัติตามท่านลึกถึงท่านเขาไว้อย่างนี้เป็นสังขารุสติจรรมฐาน เรานึกถึงศีลที่องค์สมเด็จพระวิจิตรมารทรงมอบให้แนะนำสั่งสอนเราระมัดระวังศีลทุกข้อทุกสิขาบทให้ปรากฏอยู่ว่าอยู่ครบพ้นดีๆอย่างนี้เป็นศีลานุสติจรรมฐา,านเรานึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์คิดว่าการปฏิบัติอย่างนี้เรามีความมุ่งหมายอย่างเดียวคือพระนิพพาน อย่างนี้เป็นอุปสม,มาลุสติกรรมฐานเรามีความรู้สึกอยู่เสมอว่าเราจะต้องตายแน่จะตายข้าวตายสา,าย,าต,ายาตายบ่ายตายเที่ยงตายด้วยาการปกติจะตายด้วยอุติเหตุก็ตามก็ที่ว่าจะต้องตายเราไม่ประมาทาชีวิตก่อนที่เราจะตายจะกอบโกยความดีใส่กำลังใจไว้ให้มันครบ พระพุทธเจ้าทรงสอนแบบไหนปฏิบัติให้จบให้ครบทุกประการใั้บริบูรณ์ทั้งหมดตอนในฐานะที่เราเป็นสาวกขององค์สมเด็จพระบรมสุคตอย่างนี้เป็นมรณานุสติกรรมฐานเป็นอนุวาตราะสมาธิจิตของประโสดาบันนับไปดีว่ามีอะไรบ้างวันหนึ่งพุทธานุสติ สองธรรมานุสติสามสังขารนุสติสี่ศีลานุสติห้าอุปสมานุสติหกมรณานุสตินการเจริญพระกรรมฐานพร้อมๆกันเขาทำยังไงนี่การทีีจะเป็นประสูดาบันมีกฎบังคับว่าถ้ารมติดต่ำกว่าพระธรมวิชาจะเป็นประสูดาบันไม่ได้หรือว่าจะเป็นพระเรียเจ้าไม่ได้ อย่างเร็วที ahead, Donc, so. ่สุดจิตต้องทรงอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติและอย่างดีที่สุดจิตก็จะทรงอยู่ในฌานที่สี่เป็นปกติแต่ฌานที่สี่นี่ปกติไม่ได้ปกติก็หมายความถึงเวลาที่เราจะใช้แต่ยามปกติธรรมดาก็าพูดเราคุยเราทำงานอย่างนี้จิตต้องอยู่ในปฐมฌานเป็นปกติ นอารมณ์ปฐมไปณฑ์เป็นยังไงอารมณ์เป็นปฐมไัชาก็คือว่าเมื่อกิจการงานอย่างใดอย่างหนึ่งเกิดขึ้นสําหรับเราอารมณ์นี้จะคุมอยู่ในอนุถสติทั้งหกตลอดเวลาเราจะไม่ลืมพระพุทธเจ้าเราจะไม่ลืมพระธรรมเราจะไม่ลืมพระสงฆ์เราจะไม่ลืมศีลเราจะไม่ลืมพระนิพพานเราจะไม่ลืมนึกถึงความตาย นี่ถ้าทุกคนมีอารมณ์อย่างนี้มันจะมีบ้างไหมที่จะสร้างความเดือดร้อนให้เกิดจากบุคคลอืน่นจะไปยุ่งหนังจริยาของบุคคลอืน่นจะไปยุ่งด่ากายของบุคคลอืน่นจะไปติดน,น่นติงนี่ว่าคนนั้นตายคนนี้เสียสีคนน้นเสียสีคนนี้มันจะมีไหม ถ้ามีการทนงตนแล้วมันจะมีไหมไม่มีสําหรับคนดีบเบทนี้ความจริงพระโสดาบันไม่ได้มีอารมณ์สูงพิเศษอะไรเลยถ้าเราจะกล่าวกันว่าถ้าเป็นชาวบ้านก็เป็นชาวบ้านชั้นดีเท่านั้นถ้าเป็นพระก็เป็นพระชัน้นเลวไม่ใช่พระชั้นดีพระโสดาบันนี่เป็นพระเริ่มตน้นเป็นพระเด็กๆ ถ้าเป็นพระก็เรียกพระชั้นเลวถ้าเป็นฆราวาสก็เป็นฆราวาสชันดีแต่ถ้าอารมณ์ก็เราซามลงไปราศไปกว่าปะโสดาบันละถ้า็นพระก็เลยเป็นพระเดยฐานไปแต่ฆราวาสก็จัดว่าเป็นปุถุชนคนหนาแน่นไปไดยกิเลสเป็นพารชนคนโง่ โง่ก็ไรโง่ก็ไม่คุมความดีไม่สร้างไม่หาความสุขให้เจริเจิตนทั้งนี้ก็เพราะว่าคนที่เข้าถึงบระโสด,ดาบนันมีอารมณ์ความมีความสุขเป็นปกติไม่ถือมองคลตื่นข่าวคำว่าไม่ถือมองคลตื่นข่าวหมายความเขาเฮที่ไหนไปที่ไหนเขาเลยที่น่นดีไปที่น่นที่นี่ดีมาที่นี่คนที่สุดหา้าดีอะไรไม่ได้จับไม่ถูก นี่อารมณ์ไม่แน่นอนมีคติไม่โกรธอย่างนี้ไม่ใช่พระโสดาบันเริ่มรับพระโสดาบันนะอยู่ที่ไหนก็อยู่ที่นั่นที่ไหนไม่สําคัญคําสอนขององค์ไหนพระองค์ไหนอาจารย์องค์นั้นองไหนไหนไม่สําคัญทั้งหมดถ้าตรงต่อคําสั่งสอน,สอ,นอ,องค์สมเด็จพระบรมสุตพระโสดาบันยอมรับยอมไม่ถือว่าอาจารย์เป็นสําคัญถือพระพุทธเจ้าเป็นสําคัญ ไม่เลยใช่ไนั่งนับถือตัวบุคคลว่าพระองค์นั้นสอนดีพระองค์นี้สอนไม่ดีอาจารย์องค์นั้นสอนดีอาจารย์นี้สอนไม่ดีเขาไว้ถือตัวอาจารย์เป็นสําคัญเพราะท่านถือว่าเป็นศาสกายบุตรพุทธะินโรสฉะนั้นท่านที่ถึงพระโสดาบันแล้วจิงยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าว่าเป็นพระพุทธบิดาอย่างพนางสามาวดี พระเจ้าเท็นบรมกษศัตริ์เริ่มบาดเท่าเธอจะทรงขอเข้ามาเพราะการหลงผิดลงโทษพนาสามาวดีโดยไม่มีโทษแต่โทษไม่เกิดพระลูกศรไม่ทำอันตรายพนางพระเจ้าเทนก้มลงจะกราบขอเข้ามาพนางบอกขอเข้ามาไม่ได้ก็ไมไปขอเข้ามาต่อปิดใาเขาบอกฉันนี่การผิด ได้พระอริยเจ้าต้องขอเข้ามาตรงพระพุทธเจ้านี้ก็เรียกว่าขอรูปขมาตวีดายก็เพราะถือว่าพระพุทธเจ้าเป็นพ่อจะนได้ขอท่านทั้งหลายการปฏิบัติกรรมฐานจงอย่านำความเร็วเข้ามาไว้ในจิตพร้กรทราบ ว่าสนักของเราตั้งมานานพอสมควรคนเก่าอยู่นานพอสมควรถ้ายังมีอารมณ์เลวอยู่เราก็จะคัดออกไปจะไม่เห็นหน้าจะบุคคลบุญใดทำความดีเพียงใดนั่นเป็นเรื่องของความดีแต่ความทั่วต้องเป็นเรื่องของความทั่ว อย่าความทั่วเขามากู้ความดีเขามากู้ความทั่วอันนี้อาภัยให้ไม่ไดาแล้วก็จ้าก็ปฏิบัติอย่างนั้นดังนั้นขอท่านางหลายภาพปรารถนาจะส่งความเป็นประโสดาบันไว้แต่ความจริงประโสดาบันิใครปฏิบัติเกินสามเดือนไม่ได้ประโสดาบันี้รู้สึกว่าจะเร็วเกินไปเพราะมันเป็นของไม่ยาก เจะเลวเกินกว่าที่คิดว่าจะมีความดีอยู่บ้างเพราะอะไรเพราะว่ามีความเคารพในพระพุทธเจ้าเคารพในพระธรรมเคารพในพระสงฆ์นึกถึงคุณความดีของท่านเป็นปกติอันนี้ไม่น่าจะมีกับพวกเราอยู่แล้วเป็นของธรรมดาและการมีศีลบริสุทธิ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้ว นึกถึงพระนิพพานเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีได้เป็นของไม่ยากนึกถึงความตายเป็นอารมณ์มันก็ควรจะมีอยู่แล้วในการปัดกีเสก,ก็ไม่มีความสําคัญตรงไหนยังมีความรักในเพศยังมีความอยากรวยยังมีความโกรธยังมีความหลงแต่ไม่ละเมิดศีลรักไปรักนอกขอบเขตของศีล อยากรวยก็รวยด้วยความบริสุทธิ์หรือไม่คดโกงใครธรรมะให้จริงตามปกติโกรธแต่เราไม่ระหัดประหารบุคคลอื่นหลงยังรักสวยรักงามแต่ไม่ลืมความตายนี่ไม่ของง่ายๆยาปากพอกเป็นของที่ไม่เกินวิสัยพอจะทำได้หวังว่าต่อน,นี้ไปท่านทั้งหลายคงจะไม่มีใครเลวมีแต่ความดี แล้วก็ทรงความดีทั้งหลายอย่างนี้ไว้ถ้าเป็นพระทรงความดีแค่นี้ผมยังถือว่าเลวเกินไปในฐานะที่คลองผ้าขาวสาวพัดสำหรับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่เป็นพระว่าก็ขอยกย่องว่าจะทรงความนี้ได้จัดก็เป็นความดีต่อจากนี้ไปขอทอํานังหลายโปรดตั้งกายทรงดำานิจิตให้มัน่น กำหนดรู้ลมให้ใจเข้าให้ใจออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจึงกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา